เป็นสายพานที่เป็นโซ่นะครับไม่ใช่เป็นสายพาน timing ปุ่มรถลงเหว ไม่ใช่รถบุบนะครับ เห็นป่ะมันจะมีน้ำอยู่ในอยู่ในใบพัดกระจกตัวนี้เป็น วี จี เอส แบบเทอร์โบแปรผันได้จริงๆด้วยครับผู้ชมนะครับ ไม่ต้องไปเสียบสายพวงมาลัยก็ถือว่าเบานะครับแต่ก็ไม่ได้เบาที่สุดนะครับไม่ได้ไม่ได้แรงกว่าเขาเลยนะครับแหนบเขามีสามแผ่นนะนะครับสวัสดีครับผม Max Car หนึ่งหกแปดนะครับวันนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับและลูกค้าทุกท่านนะครับพบกับนะครับการรีวิวนะครับ ตัว Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก่อนบอกก่อนว่าราคารถเนี่ยราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับเป็นโฉมใหม่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเอากันที่ว่ากันว่าคือตอนนี้มันคือยอดขายกระบะอันดับหนึ่งนะครับของเมืองไทยณทุกวันนี้เลยแล้วก็ยอดรวมก็ยังเป็นอันดับหนึ่งทั้งที่มีขายแค่กระบะและรถ มิว เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถรุ่นนี้มันมีความพิเศษอะไรนะครับทำไมลูกค้าถึงซื้อกันเหลือเกินนะครับแล้วก็ รถก็รอนานนะครับบางที่ก็ไม่รอนะครับอย่างเช่นที่นี่นะครับอีซูโคยุฮะนะครับสาขาร่มเกล้านะครับต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับในวันนี้นะครับที่แล้วก็ให้รถ test drive ตัว V-Cross สามจุดศูนย์ ตัวนี้มาให้ผมทดลองขับให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับที่นี่ผมบอกกันนะว่าเขาเป็นสต็อกที่ ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับที่ไหนไม่มีรถนะครับลองโทรหาเขาได้นะครับอีซูโคยุฮะนะครับร่มเกล้าอันนี้อยู่ร่มเกล้านะมีหลายสาขาเดี๋ยวลองไป search ใน Google ดูโอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู V-Cross ตัวนี้นะครับสิ่งแรกที่ผมจะให้ทุกๆท่านดูนะครับ ตัวระบบของกุญแจอยู่ไหนเอ่ยนะครับ อืม กุญแจนะครับ ของ V-Cross ตัวนี้คือแบบนี้นะครับนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ของโคยุฮะเขานะครับกุญแจเนี่ยเป็นแบบนี้มีล็อกและปลดล็อกนะครับก็สามารถใช้มือกดได้เหมือนกันนะครับเป็น smart key และนะครับ มีกดปุ่มสตาร์ทเครื่องเองได้นะครับแต่ต้องขอบอกก่อนว่าสตาร์ทเครื่องของเขาเนี่ย มันก็สมมุติรถมันดับอยู่เรากดสตาร์ทนะครับถ้าแอร์อะไรมันเปิดแล้วถ้าเราเอามือไปแตะรถเปิดรถเนี่ยมันจะดับลงมาทันทีนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะไปอย่างอื่นก่อนก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูในเครื่องยนต์ของตัว V-Cross สามจุดศูนย์ ตัวนี้ก่อนที่จะไปบอด body เรามาเครื่องยนต์ก่อนดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ หาไม่เจอ นุ้ย มีโช้คด้วยเห็นไหมนะครับ โอเค มาถึงตัวนี้ก่อนอย่างแรกเลยมันคือเครื่องยนต์ สามพัน นะครับให้กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดนะครับสี่ร้อยห้า ห้าสิบ นิวตันนะครับทีนี้ สิ่งที่มันไม่เหมือนกับรถทุกวันนี้คืออะไรตัว V-Cross ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นสายพานที่เป็นโซ่นะครับไม่ใช่เป็นสายพาน timing นะครับ เป็นโซ่นะนะครับหลายๆคนถามเข้ามานะครับอย่างอย่างตัวรถรุ่นอื่นอย่างเงี้ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสายพาน timing แต่ V-Cross ของ Isuzu ใน gen นี้นะครับ โซ่แทนสายพานนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการปรับขึ้นมาคือหนึ่งในส่วนของตัวเทอร์โบ เทอร์โบตัวนี้เนี่ยใช้เขาเรียกว่ามอเตอร์คุมนะครับซึ่งปกติแล้วรถทั่วไปเนี่ยหรือ Isuzu gen ก่อนก็จะมีกระป๋อง wastegate คุมมั่งอะไรมั่งนะครับหรือโบราณเลยก็เป็นสปริงนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น วี จี เอส แบบเทอร์โบแปรผันขาซิ่งเนี่ยฟังไว้ดีๆนะนะครับ วี จี เอส เทอร์โบแปรผันแล้วคุมด้วยระบบมอเตอร์ข้อดีของมอเตอร์คืออะไรมันตอบสนองทุกย่านตอบสนองที่เราเนี่ยทำการวิ่งนั่นเองนะครับเป็นมอเตอร์คุมนะนะครับบางแบรนด์ยังเป็นกระป๋อง wastegate อยู่นะครับอันนี้ Isuzu เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ห้องเผาปรุงเผาไหม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ สายซิ่งถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ V-Cross เนี่ยเครื่อง สามพัน แรงม้ามันหนึ่งร้อยเก้าสิบถามว่ามันน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆไหมน้อยกว่านะครับไม่ได้ไม่ได้แรงกว่าเขาเลยนะครับแต่ มันเอาง่ายๆคือ ตัวนี้เนี่ยโมนิดเดียวนะครับโมนิดเดียวนะครับแรงม้าผมว่าขึ้นไปสองร้อยห้าสิบม้าสบายๆนะครับเครื่องเดิมมันก็แรงพออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขับให้ดูท้ายๆคลิปนะครับนะแล้วก็ตัวนี้นะครับมีการเปลี่ยนอะไรอีกบ้างนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าสังเกตด้านหน้าของตัว V-Cross ไหมครับด้านหน้าเขาจะเป็นสีที่เขาเรียกว่าจะเรียกอะไรก็ไม่รู้บางคนก็เรียก piano black เรียกอะไรก็แล้วแต่ศัพท์จะเขาจะเรียกเราเน้นให้ผู้ชมทางบ้านดูง่ายๆเลยนะครับว่า สีมันเป็นแบบนี้นะครับสีมันเนี่ยถ้าดูใกล้ๆมันก็จะคล้ายๆพวกกับ เขาเรียกว่าอะไรดี Kevlar นะภาษาวัยรุ่นนะพวก Kevlar พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับกระจังหน้ามันจะดูใหญ่ขึ้นเพราะว่านะครับ เพื่อให้ลมเนี่ยเข้าไป flow กับตัวอินเตอร์คูลเลอร์ได้ดีกว่านะครับ นะแต่ผมก็เห็นหลายๆคันสายซิ่งก็ งัดอินเตอร์ออกมาติดอยู่ด้านหน้าเลยนะครับกลัวเย็นไม่พอหรือเปล่าไม่รู้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเขามีให้นะครับแต่คันนี้ไม่มีในส่วนของตัวที่เขาเรียกว่ากล้องรอบคันมาให้นะครับแต่เขามีในส่วนของตัวเตือนจุดอับสายตาก็คือ Blind Spot Mode มาให้พร้อมกับระบบที่เขาเรียกว่า อาร์ ซี ที เอ มันคืออะไรล่ะมันก็คือตัวเวลาที่เราถอย ถอยออกจากซองแล้วมันมีรถวิ่งมาข้างหลังอ่ะก็จะมีระบบเตือนตัวนี้ขึ้นมานะครับไฟตัดหมอกนะครับ ที่เห็นก่อนเลยเป็นเลนส์แบบลูกแก้วแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบ อะไรอะหลอดไส้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วนะเป็นแบบลูกแก้วนะครับเซ็นเซอร์หน้า ด้านบนก็เป็นใบนะครับใบคืออะไรเราเราพูดกันที่หลอดก่อนนะหลอดใบคือ ไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกันเพราะถ้าบางทีไม่ไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่า ผมขับรถคันนี้ไปเนี่ยพ่อผมถามเฮ้ยไฟสูงอยู่ไหนอะไฟสูงอยู่ตรงไหนก็อยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ เราเราเปลี่ยนไฟสูงก็สลับขึ้นลงในหลอดเดียวกันนะครับแล้วโฉมเนี้ยผมว่าหน้าตามันดูดูดีขึ้นนะนะครับดูดีขึ้นนะครับกว่าตัวก่อนๆอ่ะนะครับหลายท่านยังไม่รู้ว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับตัว V-Cross นะครับตัวนี้ตัว M นะเขามีมาให้จากโรงงานนะครับ มีมาให้แบบนี้นะครับแต่ว่า มันก็ดูลงตัวถ้ามองข้างๆนะมันก็ดูลงตัวแต่ถ้าเรามองแบบนี้นะครับซุ้มล้อจะยังอยู่ล้อจะยังอยู่ในซุ้มอยู่นะครับ ล้อยังอยู่ในซุ้มอยู่แบบนี้นะครับจะไม่ได้ออกมาเพราะเนื่องจากล้อโรงงานของทุกรุ่นเนี่ยนะครับจะให้เต็มที่ก็ เจ็ดจุดห้า แปด นิ้วแต่เวลาที่เราเปลี่ยนล้อไปเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนขึ้นมาเป็น สิบแปด ก็ได้ให้ความกว้างของตัวล้อมันกว้างขึ้นมานะครับก็จะสวยขึ้นกว่านี้แต่เดิมๆมันก็สวยแหละแต่ส่วนมากนะ Isuzu นะขวัญใจนะครับรถซิ่งหลังถนนก็จะชอบเปลี่ยนล้อกันยอดฮิตแล้วก็ ที อี สามสิบเจ็ด อะไรก็ว่ากันไปนะครับที่ใส่ให้มันดูกว้างขึ้นนะครับกระจกนะครับมาด้วยเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกธรรมดาสีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีเหมือนเดิมเลยก็ piano black ที่เขาเรียกกันนะสีแบบ Kevlar ออกมาอย่างนี้นะครับด้านล่างไม่มีไฟเหมือนบางรุ่นนะครับกระจก ได้ไหมรองรับการชนก็ได้นะก็ก็จะมีเสียงนิดนึงนะครับ ระบบตัวนี้อีก Blind Spot Mode Blind Spot Mode ก็คือตัวที่ จะบอกไงดีถ้าเราขี่รถอยู่แล้วมันมีมอไซค์มามุมข้างๆที่เป็นมุมอับซึ่งเราไม่ไม่เห็นนะครับมันก็จะ มีเตือนขึ้นมาเป็นรูปสีส้มๆนะครับบันไดนะครับเป็นสีเหมือนเดิมเลย piano black นะครับเห็นปะ เหมือนกันกับด้านบน สีไม่เหมือนซุ้มล้อนะนะครับล้อนะเดี๋ยวจะไปหนีไปที่อื่นอีกนะครับล้อนะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับให้ Bridgestone Dueler นะครับก็ถือว่าคุณภาพดีใช้ได้ล้อบิสยาง Bridgestone Duro ตัวนี้เนี่ยที่ผมเคยเจอก็จะมีในของตัว Ford Ranger Wildtrak เหมือนกันนะครับที่ให้ยี่ห้อนี้มานะครับส่วนรุ่นอื่นผมยังไม่รู้เพราะผมไม่เคยไปรีวิวเป็นสองหกห้า สองห้าคือความกว้างหกสิบคือความสูงนะครับขอบสิบแปด พร้อมกับเป็นลายใบพัดแบบนี้นั่นเองนะครับสวยไม่สวยขับไม่ขับก็ เปลี่ยนกันอยู่ดีนะครับอ่ะแล้วก็ เดินมา ถึงข้างหลังจะบอกว่ารุ่นนี้นะ บางคนไม่รู้นะครับแหนบเนี่ย แหนบมันมีแค่สามแผ่นนะ นะครับแหนบเขามีสามแผ่นนะนะครับทำไมเขาถึงมีสามแผ่นรุ่นอื่นมีห้าแผ่นมั่งหกแผ่นมั่งนะครับที่เป็นสี่ประตูเหมือนกันรุ่นนี้เห็นเลยสามแผ่นนะครับเป็นแหนบไขว้แบบสามแผ่นเขาบอกว่ามันมันให้เรียกว่าขับขี่ได้นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นมีแค่สามแผ่นนะนะครับบาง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 คนไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับมีสามแผ่นนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับขี่ดูทีว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็บางคงบางโคลนอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ล่าสุด Isuzu นะครับ รู้สึกรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกที่ทำระบบ diff lock ไฟฟ้าขึ้นมานะครับ diff lock ไฟฟ้ามีในรุ่นอะไรบ้างล่ะถ้าที่ผมผ่านตามมาก็ Ford Ranger นะครับนั่นตัดและต่อให้อัตโนมัตินะครับรุ่นนี้ก็มี diff lock เหมือนกันเป็น diff lock แบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับไม่เคยทำมาแต่ทำมาแล้วนะครับ ไม่เคยทำมาแต่ทำมาแล้ว ตัวด้านบนนะครับ ติดกาวไม่ใช่นะไม่ได้ติดกาว เจาะมาให้จากโรงงานเลยติดมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นสีดำผมว่าข้อเสียมันนะถ้าใส่ rack หลังคาไปเนี่ยแล้ว rack หนีบเนี่ย น่าจะเป็นรอยนะครับก็ต้องดูว่าต้องจะหาวิธียังไงให้มันไม่เป็นรอยนะครับก็ดูสวยงามนะครับ ตัวนี้ ไม่มี roll bar ขึ้นไปแบบไม่มีแบบ sport bar แล้วแหละ sport bar ก็จะขึ้นแบบนี้ถูกไหมครับก็จะเป็นแค่แบบนี้เป็นตัวกันรอยแต่ก็สามารถซื้อเพิ่มได้นั่นเองนะครับ กันชนท้ายบางคนบอกเฮ้ยทำไมรถสีขาวมันก็เป็นสีขาวถูกแล้วครับ รถสีส้มกันชนท้ายก็คือสีส้มรถสีขาวก็เป็นสีขาวที่ผมเห็นนะนะครับตัวตัวของ ตัวของตัวตัวเนี้ย V-Cross นะครับปากจะพูด Mu X ตลอดเวลาเลย กล้องมองหลังมีให้ไม่มีกล้องรอบคันเหมือน Mu X นะครับไม่มีนะมีแค่กล้องมองหลังมาให้นะครับ ฝาท้าย มัน อันนี้นะเขา เขาบอกว่ามันตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่อนแรงมาให้มันมันก็เบาอยู่นิดนึงนะแต่มันก็ไม่ได้เบาแบบ ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะครับก็ อืมก็รับได้ไหมก็แล้วแต่นะครับก็ ก็ไม่ได้เปิดกันบ่อยหรอกนะครับมันก็ก็ก็ถือว่า มันก็ไม่ได้หนักมากนะครับไม่ได้หนักมากแต่มันก็หนักอยู่ดีนะครับกว่าบางรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปนะครับไฟท้ายนะครับตัวนี้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ให้รอบนอกนะครับตรงไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดเหมือนเดิมนะครับตัวไฟถอยก็ยังเป็นหลอดปกติเหมือนเดิมสามารถอัปเกรดได้ไหม เยอะแยะครับนะครับ ไฟ แอล อี ดี อะไรเงี้ยก็ก็ครบแล้วแหละนะครับก็เหลือแค่อัปเกรดนิดนึงให้มันเป็นเป็นหลอดที่ดูดียิ่งกว่านี้กระบะ liner กว้างกว่าชาวบ้านเขาไหมก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็อยู่ในรถที่เป็นเกรดที่ใช้งานได้นั่นเองนะครับตัวรถเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า Isuzu นะครับเขาจะมีเส้นสายแบบนี้ ไม่ใช่รถบุบนะครับมันเป็นเส้นสายที่ไว้สำหรับเวลาที่ มันโดนแสง หรืออะไรสะท้อนมันจะทำให้รถเนี่ย มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้มันจะเป็นเป็นเป็นเส้น ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่คิดว่ารถตัวนี้ ราคาแพงไหมนะครับ มันก็อยู่ในกลุ่มที่ที่เป็น segment ที่ราคาประมาณนี้นะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับว่า มันเหมาะกับเราไหมรุ่นไหนดีไม่ดียังไงมันก็อยู่ที่เราเป็นคนตัดสินนะครับเราเป็นคนใช้รถเองนะครับผมก็จะไม่อวยมากนะครับอันไหนที่มันดีอยู่แล้วก็ดีอันไหนที่คิดว่ากักก็ยังกักอยู่นั่นเองนะครับสำหรับรถราคาประมาณนี้แต่ก็ มีรุ่นที่แพงกว่าเขาอีกนะก็มีนะครับรุ่นที่แพงกว่านี้ก็มีนะครับแต่ชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับเขาแหละว่าเขาคือเบอร์หนึ่งในตลาดรถกระบะนะครับและรถรวมช่วงนี้นะครับ ตัวมือเปิดประตูนะครับมันจะเป็น ปุ่มกดเรากดปิด รถก็ล็อกเห็นไหมกระจกก็พับไฟฟ้านะครับถ้าสมมุติเรากดเปิดรถ รถมันก็เปิด ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในรถของ Isuzu นะครับตัวนี้จะมีตัว ช่องตรงนี้อยู่ เห็นไหมมันจะเป็นตัวปรับระดับไฟหน้านะครับสามารถเลือกได้นะครับเบอร์เห็นไหมศูนย์ หนึ่ง สอง สามถึงสามเท่านั้นนะครับระบบปิดระบบป้องกันการลื่นไถลก็มีให้ทำไมถึงต้องมีให้ปิดคือไว้เวลาที่มันต้องใช้พวก โฟร์ แอล โฟร์ อะไรพวกนี้ที่ต้องวิ่งในทางที่มันลื่นๆนะครับก็ต้องปิดระบบนี้ส่วนตัวนี้คือ Isuzu เนี่ยมันจะมีตัว ตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับก็คือว่าเวลาเราติดไฟแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ การทำงานคือถ้าเราต้องเหยียบเบรกหนักๆเลยนะเหยียบหนักๆเหมือนจอดนะหนักๆมันก็จะดับให้แต่ว่าเราสามารถปิดได้ถ้าเรารำคาญเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถเปิดปิดได้เช่นกันนะครับ เบาะของตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับคอนโซลหน้าก็เป็นหนังนะครับ สตาร์ทเครื่องใช้ปุ่มกดสตาร์ทเครื่องแบบนี้นะครับ ด้านข้างเป็นสีดำแบบนี้ให้เหมือนกันนะครับสีดำออกเงาๆอ่ะนะครับ อันนี้ก็สีเดียวกับเบาะเลยนะครับ เป็นแบบนี้ให้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยว ก่อนไปข้างในพวงมาลัยก่อนนะครับ พวงมาลัยก็สามารถดึงเข้าหาตัวได้นะครับดึงเข้าหาตัวได้เอาขึ้นได้เอาลงได้นะครับ และที่พิเศษนะ Isuzu เขาเป็นกระจกที่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ผมจะบอกว่ามันเป็นกระจกเราจะไม่พูดศัพท์เทคนิคแล้วกันนะมันคือกระจกที่ กรอง พวกแสงอะแสง ยู วี แสงอะไรได้ค่อนข้างดีเขาเรียกกระจก ไอ อาร์ นะถ้าจะไม่ผิดนะนะครับมันจะ มันจะทำมาให้เลยถ้ารถหรูๆที่มีก็ที่ผมเคยเห็นก็เป็น Toyota Alphard นะครับ Toyota Alphard มีมาให้เลยนะครับอันนี้มีมาให้รถในราคารถเท่านี้นะครับมีมาให้นะครับเป็นกระจกที่มัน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 กรองรังสีได้ดีนะครับนั่นเองนะครับทำให้รถมันเข้ามาแป๊บเดียวเย็นแล้วนั่นเองนะครับ พวงมาลัย เอาง่ายถ้าหลับตาแล้วขึ้นมาบนรถนะแล้วจับเลย มาสด้าชัดๆตัวใหม่นะ บี ที ห้าสิบ เพราะไงก็เขาทำด้วยกันนะครับ หนังเป็นหนังนะผมก็ไม่เคยเห็นอีซูซุทำหนังแบบนี้มาก่อนนะเอาจริงๆนะครับไม่เคยทำหนังแบบนี้มาก่อนนะครับ คือคนเราเนี่ยอย่างผมรีวิวรถมาเยอะเนี่ยผมขึ้นบนรถถ้าผมหลับตาแล้วปิดตาดมกลิ่นนะผมรู้รถยี่ห้อไหนแต่ตอนนี้ผมแยกไม่ออกว่าเป็น Mazda หรือ Isuzu เพราะอันนี้ทำด้วยกันแล้วนะครับก็ก็เหมือนกันเลยนะครับวัสดุหนังเนี่ยดีนะนะครับ เย็บด้วยด้ายขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ ป้องกันรอยฟันแทะ อืมคือคืออย่างนี้จะบอกไม่ได้หรอก ผมขับรถแล้วลูกอ่ะบางทีลูกนั่งรอไงมันชอบเอาฟันมากัดอย่างเงี้ยนะครับเออ เนี่ยมันมันมัน มันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ พวงมาลัยก็จะดูเป็นสปอร์ตจะไม่ได้ใหญ่เหมือนรถสมัยก่อนแล้ว ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับเอาขึ้นเอาลงได้เอาเข้าหาตัวได้โอเคตรงนี้ชอบนะครับจบไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูในรถกันนะครับ โอเคครับเมื่อผมเข้ามาถึงในตัวเนี้ยก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมครับมันมันสามารถกดปุ่มตรงมือขวาเราได้นะเห็นไหม ตอนนี้ระบบรถเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง สอง เอช แบบนี้นะครับเพราะคันนี้มันคือขับสี่นะครับการตั้งโครงตั้งค่าอะไรยังไงก็จะขึ้นมาบนนี้หมดนะครับจะเป็นแบบนี้ระยะน้ำมันเหลือเท่าไหร่ Navigator เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนนะครับ F อง เอฟ เอ็ม นะครับตัวนี้จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ จบ อ่ะเมื่อเราไปถึง ตรงนี้แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือว่าตัวปัดน้ำฝนของ Isuzu เนี่ยมันจะเหมือน มิว เอ็กซ์ ที่ผมเคยรีวิวไปเลยคือที่ปัดน้ำฝนเนี่ย มันจะมีน้ำออกมาด้วยคือจะมีน้ำออกมาจากที่ปัดน้ำฝนนะเข้าใจไหมคือที่ปัดน้ำฝนปกติรถทั่วไปมันจะฉีดจะมีมีรูที่เป็นฉีดน้ำแล้วขึ้นมาที่กระจกแล้วใบพัดถึงจะพัดแต่อันนี้คือเห็นป่ะมันจะมีน้ำอยู่ในอยู่ในใบพัดกระจกทำให้น้ำมันมันปัดแล้วมันสะอาดกว่านะครับ คือน้ำมันอยู่ในใบพัดเลยอ่ะมันจะมีมีรูออกมาจากใบพัดเวลาที่เราปัดอย่างเงี้ยนะครับมีรูน้ำออกมาทำให้เวลาปัดแล้วมันก็เห็นป่ะจะมีละอองน้ำอยู่ในนี้อ่ะมันจะดูชัดกว่านะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ รุ่นนี้นะครับมันไม่ใช่กระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับมันเป็นตัดแสงแบบ แบบ อะไรดีอะ manual นะครับก็คือต้องเอามือ แปะเอาอย่างเงี้ยนะครับแปะเอากด มีเปลี่ยนไหมโอ้เยอะแยะครับมีเปลี่ยนไปหาซื้อเยอะแยะมีหมดนะครับเป็นแบบนี้เอานะครับทีนี้มาถึงหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้ออกแบบมาสวยงามเป็นแบบเก้านิ้วนะครับถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มี Navigator จะเป็นแค่เจ็ดนิ้วรุ่นนี้เป็นเป็นเก้านิ้วนะแสดงแผนตรงแผนที่ Navigator รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับได้แล้วที่ผมชอบมาอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้นะ ถ้าเราเชื่อมต่อโทรศัพท์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อดูนะ เห็นเขาบอกว่า Apple CarPlay Android Auto ทำงานโดยที่ไม่ต้องเสียบสายให้ระโยงระยางด้วยนะเออมันจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าดูนะครับบลูทูธนะผมอ่ะลองดูหน้าจอนะครับผมจะเลือกบลูทูธนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ไม่ต้องเสียบสาย จริงเปล่าวะ อ่ะ นะครับ เพิ่มอุปกรณ์อืม ค้นหาอุปกรณ์กำลังค้นหาเจอเปล่า อืมอันนี้ป่ะ Car Audio นี่ป่ะ อ่ะเจอแล้ว iPhone อันนี้เป็น iPhone นะอ่ะจับคู่ตกลงอนุญาต อืม เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วนะ จะเปิดใช้ CarPlay หรือไม่เฮ้ย ใช้ได้นะ กำลังเชื่อมต่อโปรดตรวจสอบ iPhone เพื่อจับคู่ให้สำเร็จ อ่าใช้ CarPlay อ่ะอุ้ยได้จริงๆด้วยครับผู้ชมนะครับ ไม่ต้องไปเสียบสายเหมือนรุ่นอื่นนะนะครับไม่ต้องเสียบสายเออเปิดเนี่ยผมมี JOOX ไงเออผมมี JOOX มี Spotify อย่างเงี้ยผมสามารถได้ด้วยมีไลน์ด้วยนะครับแต่ไลน์มันก็คงฟังแค่เสียงอ่ะมันดูไม่ได้เหมือนทุกรุ่นนั่นแหละนะครับก็เป็นระบบเดียวกันเอ้ยอันนี้เฟี้ยว เรากดฟังเพลงเลย เห็นไหมฟังเพลงเลยเพลงที่ผมอ่าเล่นล่าสุดแล้วกันนะนะครับก็โอเคมันก็ฟังใช้ได้ไม่น่าเกลียดอ่ะไม่เหมือนรถสมัยก่อนที่แบบให้เครื่องเสียงอะไรมาก็ไม่รู้นะครับทีนี้ Android Auto Apple CarPlay ใช้งานยังไงสมมุติผมไม่ต้องเลื่อนไปไหนนะผมจะพิมพ์ว่า ผมพิมพ์ไว้เลยนะ บ้านเมียน้อย <laughs> ผมพิมพ์ว่า ผมพิมพ์ไปเชียงรายนะเชียงรายผมพิมพ์ไปเลยเชียงรายปึ้งผมกดคำว่า map อ่ะเส้นทางผมกดเลยเส้นทาง จากจุดเริ่มต้นตรงไหนตำแหน่งของคุณ โอเค แล้วผมจะเริ่มนำทางมันจะทำนำทางยังไงผมกดไปแล้วนะเห็นป่ะมันก็จะมาขึ้นที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ โทรศัพท์เราก็ปิดไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะนำทางไปเชียงรายเลยอีกสิบชั่วโมงถึงนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้จนถึงสิบชั่วโมงเลยนะครับเราจะพา ขับไปด้วย <laughs> แบตหมดก่อนนะครับโอเคหน้าจอตรงนี้จบแล้วโอเคใช้ได้นะครับ ดีเลยนะครับ แอร์เป็นยังไงไม่พูดถึงคงไม่ได้เพราะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาเหมือนกันเห็นไหมมีระบบ Dual Dual ก็คือแอร์คนละอุณหภูมิ อันนี้ผมเลือกเป็น Dual ก็คือเห็นปะ อันนี้เอาเท่าไหร่ดี อ่ายี่สิบฝั่งนู้นยี่สิบสาม บางคนบอกทำไมไม่มีแอร์หลังอ่ะมันไม่จำเป็นหรอกมั้งแอร์หลังอ่ะนะเนี่ยมีแอร์หลังมาให้ตรงนี้นะครับตรงตรงมือผมนะ อืมเป่าระดับนี้ก็เป่าตรงไหนก็คิดเอาแล้วกันนะนะครับเป่าระดับนี้ <laughs> ก็เย็นแน่นอนนะครับเย็นแน่นอน คีย์ลัดของหน้าจอเออคีย์ลัดหน้าจอมันมีเยอะนะนะครับ กดแผนแผนที่กดได้เลยกดตึมตรงเนี้ยแต่มันไม่ได้ขึ้นตรง Android ไงเมื่อกี้เราใช้ตัว Android Auto Apple CarPlay อะไรพวกนี้นะครับ เออ สะดวกมี Miracast ด้วยนะ Miracast ก็คือเป็นตัวแบบเปิด Mirror Link อ่ะที่มันเปิดสะท้อนสะท้อนจอตัวเนี้ย สะท้อนจอ สะท้อนจอจอพวกไอเนี้ยขึ้นมาได้นะนะครับ อืมอันนี้โอเค เกียร์ นะครับเป็นเกียร์แบบหก speed นะครับ มาดูตรงเกียร์ก่อนนะครับ เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับ หก speed ก่อนนะครับเกียร์ตัวนี้ หก speed มีปุ่มกดปิดเซ็นเซอร์หน้าด้วยกรณีรำคาญนะครับมีปุ่มลดลงเหว <laughs> จะเรียกว่าอะไรดีเอาง่ายๆคือมันช่วยลงทางลาดชันนั่นแหละแต่ไม่ใช่ว่าลูกค้าจะไปเขาคิชฌกูฏแล้วก็คันหลังก็ตามกันเป็นร้อยเลยแล้วไปกดปุ่มนี้ลงไม่ใช่นะมันเหมาะกับการใช้ในทางที่มันแบบ โคตรชันอ่ะคือชันแบบชันแบบหน้าทิ่มเลยแล้วใช้ระบบนี้ผมว่าโอเคนะครับกดใช้ไปหนึ่งครั้งทำงานได้เลยนะครับขับสองขับสี่ทำงานยังไงจะบอกก่อนว่าขับสองเนี่ยก็คือใช้แค่สองล้อถูกไหมครับเมื่อเราเป็นขับสี่จะถ่ายน้ำหนักข้างหลังข้างหน้าห้าสิบ ห้าสิบนะครับแต่เมื่อใดที่เราใช้ four low four low คือเขาเรียกว่า มันไม่ได้วิ่งเร็วอ่ะมันไม่เหมาะกับการวิ่งเร็วนะครับมันจะเหมาะกับการที่ที่ขับแบบเป็นทางลาดชันเป็นดอยเป็นอะไรจริงเนี่ยดูดิ อ่ะ ลืมปลดเบรกมือเนี่ยนี่คือ four low นะครับ four low ก็ขี่ได้แค่ low อ๋อข้างหลังมันจะล็อกนะครับนี่คือระบบ diff lock ทำงานแล้วนะครับ diff lock ทำงานแล้ว นะครับ เท่ากับว่าระบบ diff lock ของตัว Isuzu เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมกลับไปที่ขับสี่ก่อน อ่ะโอเค เป็นขับ สี่ H แล้วนะครับตอนนี้ อ่ะผมจะลองดูนะว่า diff lock ทำงานอยู่หรือเปล่า โอเคอันนี้คือ diff lock ทำงานอยู่เห็นไหมมันจะมันจะมียึกยึกเงี้ยเขาเรียกเหมือนคล้ายๆ คล้ายๆเต็ดหลังอ่ะนะครับคล้ายๆเต็ดหลัง อันนี้เปลี่ยนไปขับสองนะครับ diff lock ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนกันครับทับ diff lock ทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทำงานอยู่เหมือนเดิมโอเค ผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับอันนี้กด diff lock ยกเลิกก็จะ U turn ได้แบบ เนี่ย อ่ะ ยกเลิก อืม โอเคอันนี้เปลี่ยนไปขับสองนะ ระบบ diff lock ไม่มีแล้วนะครับ diff lock ไม่มีแล้ว นะครับ ก็ อันนี้คือคนใช้งานจริงๆนะนะครับ คือลองมาขับดูเราไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ของ Isuzu นะครับ เนี่ยกดใช้งาน diff lock ในโหมดขับสอง โอเคนะครับ ในเรื่องของตัว เหลือเบาะด้านหลังนะผมยังไม่ได้เปิดให้ดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังก่อนนิดนึงนะครับ ด้านหลังจะมีเสาโหนให้นะครับตรงนี้ เสาบีนะครับ สามารถนะครับจับแล้วก็เดินขึ้นรถขึ้นมาได้นะครับเมื่อผมมาอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเบาะท้ายอีซูซุ นี่ นะเบาะท้ายเปิดอย่างนี้นะครับเวลาปิด เห็นไหมมันดูดให้เองเลยไม่ต้องไปผลักเยอะแต่ที่สำคัญดึงไม่ได้แล้วเห็นปะบางรุ่นเราต้องเหวี่ยงไปแรงๆนะอันนี้เราดึงปลดล็อกนะเห็นปะ แล้วเราปิดเบาๆนะวางปล่อยมือเบาๆเลย เนี่ยมันล็อกให้เองเห็นไหมครับ ล็อกให้เองเลยนะครับตัวนี้ ตรงนี้ล่ะ เบาะแยกพับส่วนกันได้นะครับเหมือนเดิม มีที่เก็บปืนและลูกกระสุน ไม่ใช่นะที่แอบเงินเมียนะครับอ่ะ ทีนี้ด้านหลังมามันก็มีแอร์ขึ้นมาให้นะครับมันจะมีแอร์ตรงนี้ช่องนี้ให้นะครับ แต่ไม่มีตัวชาร์จไฟที่มันเป็นชาร์จไฟแบบ แบบแรงๆอ่ะสองร้อยสามสิบแบบรุ่นอื่นนะครับไม่มีแล้วไม่มีเหมือนเขานะจะมีแค่เป็นตัวอะไรอ่ะ มันเขียนว่า ยู เอส บี ห้า วี สองจุดหนึ่ง เอ นะครับก็ชาร์จอ่ะแต่ว่าก็ไม่เต็มหรอกชาร์จไม่ให้ดับอ่ะนะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังออกมาให้ตรงช่วงนี้ เบาะมีที่วางแก้วอเมซอนให้ ด้านหน้าก็มีนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเผื่ออ่ะฝั่งฝั่งคนนั่งคนขับมีให้หมดเลย ฝั่งคนนั่งคนขับเห็นปะ เหมือนกันเลยเหมือนยี่ห้ออะไรโตโยต้า นะครับเหมือนกันนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้านบนถ้าดึงลงมามันจะมีมีไฟด้วยเห็นปะ ทั้งคนขับคนนั่งเลยนะครับมีไฟให้ทั้งสองอันเลยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ที่วางแก้วก็ อึกระทึกคึกโครมนะครับเยอะนะครับ แล้วก็อีซูรุ่นนี้นะผมลืมบอกไปมันเป็นเบาะเบาะแบบ ไฟฟ้านะครับเฉพาะคนขับนะครับคนนั่งไม่มีไฟฟ้านะครับอันนี้เราจะไปลอง ลองดูขับกันเราก็คงไม่ขับเร็วขับเร็วกับขับช้ามันก็จริงๆขับแค่นิดหน่อยมันก็รู้แล้วว่าช่วงล่างมันเป็นยังไงนะครับ เบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับไม่ใช่คู่หน้านะครับ เท่าที่ผมขับดู ที่ที่ชัดเจนกว่า มันก็จะมี เสียงเครื่องที่มัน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 ดังแบบรถดีเซลทั่วไปนะครับบางรุ่นจะเงียบเลยนะดีเซลบางรุ่น อันนี้เราลองกดออกตัวดูนะ ก็โอเคนะครับสำหรับรถรถแบบ รถเดิมๆเราพูดว่าเดิมๆดีกว่าเพราะมันสามารถทำนี่อีกเยอะนะครับใน Isuzu ตัวนี้รถเดิมๆนะครับความเร็วถ้าจะลองขับดู ให้เร็วว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่ผมว่า ไม่ ไม่อยากลองเลยว่ะนะครับคือเราขับดูประมาณนี้ว่ารถในการขับ มันเป็นยังไงเข้าโค้งเป็นยังไงพวงมาลัยก็ถือว่าเบานะครับแต่ก็ไม่ได้เบาที่สุดนะครับเพราะว่าไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ แบบ power ผ่อนแรง rack pinion ทั่วไปนะครับเนี่ยมันก็จะ ใช้มือเดียวมันก็มันก็ขับได้นะแต่ถ้าเคยขับรุ่นอื่นมาก่อนหน้านี้แล้วมาขับตัวนี้ก็จะรู้สึกว่ามันหนัก มากขึ้นพอสมควรนะครับตัวนี้ แต่อัตราเร่งเนี่ยผมว่าโอเคนะนะครับเกียร์ก็มีบวกลบให้ได้ก็สามารถเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาได้เนี่ยเห็นไหม ผลักตรงนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาก็หนึ่งเลยเกียร์สองเกียร์สามเงี้ย จะมีเสียงถ้ามันมันวะมันต้องใช้รอบในการเข้าเกียร์ให้สัมพันธ์กันด้วยนะครับตัวนี้ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับนะครับการรีวิวรถยนต์ Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดชอบผู้ชมท่านใดชอบนะครับก็อย่าลืมติดต่อนะครับ Isuzu โคยูฮะนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับ Max Car หนึ่งหกแปด นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ